สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆลูก
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆออกไปข้างนอก แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าปาปาจะพาไปไหน เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างค่ะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Are you ready?
Let's go.
โอเค เฮ้ย ยาด <laughs> เอาไปค่ะ พร้อมออกกันมากเลยนะคะ เด็กๆ พรมไปให้นั่งเล่นกันด้วยนะคะ ต้องไปดูนะว่าจะพาไปที่ไหน ตอนนี้ยังไปกันไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆ มาโซนรถบาบากันอีกแล้วค่ะ
Çevir. Çevir.
<laughs> พี่เลน ไม่ไปเหรอคะลูก
Heh, bekle.
<laughs> หนูทำอะไร ฮะบอก
Bas.
มา
น่าสตาร์ทรถอีกแล้วค่ะ
Tamam.
โอเค
อืม
<laughs> ไปค่ะ นั่งรถไป
สตาร์ทรถได้เก่งอ่ะ
เก่งค่ะลูกนั่นเอาน้องไอเน็ตบีบอีก <laughs> โอ้ยเด็กๆ
Ha,
เนสบอกว่า yavaş
อ่า yavaş gidiyor.
tamam yavaş.
แม่ yavaş เนส yavaş คือช้าช้า
เออ
Yavaş.
Babacığım yavaşsana.
Yavaş นะบ้าบ้า Babacığım ya
ไอ้ที่จะโมเดลคำปะคำ
Babacığım
อุ้ย
Babacığım
Efendim oğlum.
Yavaş ช้าช้าแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวบาบาจะพาไปนั่งเล่นชายทะเลกันนะคะ โอเคไหมลูก
โอเค
เอารถไปเล่นที่ชายทะเลเนาะ
ฮะ
เอารถไปเล่นที่ชายทะเลนะคะ
โอเค
แล้วถ่าย TikTok ปะ
ไม่เอา
ไหน TikTok พี่เรนผู้ติดตามกี่คนแล้วคะลูก
ใช่ หนึ่งจุดสามเค
โอ้โห หนึ่งจุดสามเค นี่นะคะ TikTok ของเด็กๆนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ ที่เด็กๆชอบถ่ายลงกัน ตอนนี้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน กว่าคนแล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆไปติดตามเขาเป็นหมื่นคนแล้วค่ะ
แม่
ไหน พี่เรนบอกได้ไหมคะว่าเมนูไหนที่หนูชอบกิน
เปียก
ฮะ
ผู้ใด
มาอยู่
อ่ะ
มาอยู่ตุรกีแล้วเมนูไหนที่หนูชอบกินลูก
โตโยต้า
เมื่อวานแม่ทำอะไรให้กิน
ข้าว
แล้วก็อะไรลูก
เนื้อ
เนื้อ แล้วก็อะไร พิซซ่าตุรกีใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อวานน่ะ เมื่อวานตอนมืดน่ะ
อืม หนูชอบไหมคะลูก
ชอบ
วันนี้เราก็ใกล้จะมาถึงตลาดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตลาดกันแล้วนะคะ ปัญหาของประเทศตุรกีนะคะ ก็คือจะหาที่จอดรถแถวตลาดยากมากเลยค่ะ
เพราะเพราะว่ารถมันเยอะ
ใช่ค่ะลูก เพราะว่ารถมันเยอะนะคะ แล้วอะไรอีกลูก ที่จอดมันอะไร
ที่จอดมันน้อย
ใช่ เหนื่อยไหมคะเวลามาตลาดเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยไปไหนถึงไม่เหนื่อยคะ
สไลเดอร์
ไปสไลเดอร์ถึงไม่เหนื่อยนะคะ
คะ
ครับลูก
ใครบอกว่าพาไปเล่นสไลเดอร์
เดี๋ยวบาบาพาไปทะเลค่ะ อุ้ย
เอเนสไปทะเลไม่ไปเลยแม่ให้เล่นน้ำได้ ฮะ
ยายแม่เรามันมีทะเล
แม่เนทบอกว่าไปทะเลแต่ทะเลไม่มีสไลเดอร์นะ
แม่
เออ
แม่ครับทะเลมีปลาฉลามกัน
ครับลูก เดี๋ยวต้องไปดูลูกว่ามีเปล่านะคะ โอเคปะ
แม่ถ้ามีห้ามลงไปเล่นเลย
ครับลูก
แม่เนี่ยมันไม่ใช่ตลาดที่เดิมเลย
ใช่ค่ะลูก คนละตลาดกัน เรามาอีกตลาดหนึ่ง เรามาเจอร้านกล้วยกันแล้ว
on beş tane var.
Evet, o yukarıdan.
Tamam.
Evet.
Burası.
O.
Şu mu?
Evet.
Yeter mi ikisi şimdi?
Yeter. จะไปซื้อมะกอกกันก่อนนะคะ เพราะว่าแม่อยากกินมะกอกเขียวนะคะ
Şu mu?
Ne kadar?
Abicim istiyorsan tadına bakabilirsin.
Bak istersen hangisini istiyorsun?
ตอนนี้เรามาชิมมะกอกกันก่อนนะคะ
Onlar yiyemem pek.
Şuna da bakabilirsiniz. Abicim siz
Fiyat aynı mı?
aynı fiyat.
Beraber olur mu?
Olur.
Tamam.
Ne kadar?
İkisinden karışık olsun. yüz liralık olsun işte.
นะคะ ขออย่างละครึ่งนะคะ นายเนสกินไหมคะลูก กินเป็นเปล่า หนูไม่กิน พี่เลนกินไปปะคะ นี่คืออะไรลูก
แม่บอกว่ามะกอก
ใช่ค่ะ มะกอก Mini heart ไปค่ะ ไปไปดูนะคะเดี๋ยวบาบาจะพาไปทะเลตรงไหนกัน
ทะเลมีปูด้วย
ตามไปเลยค่ะ
ทะเล
Öyle.
ทะเลมีปูด้วย
เออเอาไปนู่น
Senin dün akşam siparişi iptal edeyim mi ben o zaman? Sorsana.
แม่
พี่เลน เมื่อคืนบาบาซื้อของเล่นให้เราใช่ไหมคะ บาบาบอกว่ายกเลิกนะ
ไม่เอา
อ่าทำไมล่ะ ก็หนูได้ของเล่นแล้วนี่ไง
พี่เลนแต่มันถักมาก เดี๋ยว
เอาเอาเอามาเล่นอะไรกันตรงนี้คะลูกไป
พี่ครับดูดูนะดูพี่ครับถ้าพี่ถอดอย่างนี้ดู
โอเคยังไปค่ะ
โอเค
เดี๋ยววันนี้ป้าปาจะพาไปดูทะเลที่ใหม่ลูก ไปดูดิ
Çok yaşa.
ไม่ไม่ใช่ทะเลใกล้ๆบ้านเราเหรอ
ชอบเกชะ ไม่ใช่ค่ะลูก
ไม่ไม่ใช่ทะเลที่เราไปเหรอ
ใช่ค่ะ ไปที่ใหม่เนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
มันคือที่เก่าหรือว่าที่ใหม่ใช่ไหม
มันคือที่ใหม่ค่ะลูก แต่ว่าจะเป็นที่ไหนตามไปดูกันเลยนะคะ
Let's go
<laughs> เด็กน้อย ไหนระหว่างทางไปสวัสดีครับ สวยๆได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
ไหนสวัสดีสวยๆ สวัสดีครั
ดูดันแลมโบมาแล้ว
บ นายเนส ขอบคุณบาบาอย่างคะที่ซื้อรถให้เนี่ย ขอบคุณครับ เออ
แม่ แม่คนนี้เรียกว่าอะไร
เห็นเปล่าข้างหน้าลูก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอ้าวเด้อสวนสนุกตรงตรงนี้เอง
แม่แม่คะ
อ้าว นี่เด็กๆเห็นสวนสนุกนะคะ
แม่คะแม่นี่มันคือแม่นี่มันใกล้ๆกับบ้านบาบานี่เลย
ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ลูก มันอยู่ที่ใหม่ค่ะลูก
นะ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงทะเลกันแล้วนะคะ
แต่ว่า
ช่วงนี้อากาศร้อนแล้ว คนก็มาปิกนิกกันเพียบเลยค่ะ
ปิกนิก
ใช่ค่ะลูก หนูอยากมาปิกนิกไหมคะ
ไม่อยากอยากเล่นน้ำทะเล
อ้าว
ไม่ค่อยมีทรายเลยล่ะ
ทะเลบ้านป้าปาไม่มีทรายหรอกลูก มีแต่หิน
เพราะว่าอะไรล่ะ
เพราะว่าอะไรแม่ก็ไม่รู้สิคะ
อยากรักษา ทะเลอันนี้มีทรายด้วย
ครับลูก เออ เดี๋ยวเราบาบากันลูก เด็กน้อยชอบเลยนะคะ ทะเล ชอบไหมคะลูก ชอบ มาทุกวันเลยไหมคะ
นะ
มาทุกวันเลยไหม
เอาดิ
เอาดิ
แต่เจ้าเจ้า อยากเล่นน้ำแล้ว
น้ำมันยังเย็นอยู่เลยลูก หนูเล่นได้แค่นี้แหละลูก
ไม่ได้
นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ โอเคไหมคะ
ไม่โอเค
นี่ไงหนูก็เล่นแค่นี้ก่อน โอเคไหม
ไม่โอเค
นั้นก็ลงไปเลยลูก ลงไปว่ายน้ำเลย เดี๋ยวได้หนาว เอาไหม
ไม่เอาอยากถอดเสื้อผ้าหมดเลย
ไม่ได้ลูกมันหนาวมากพี่เลน ไม่ได้เอาผ้าขนหนูมาด้วยลูก
งั้นหนูลงไปหมดเลยนะ
ไม่ได้ แม่กับบาบาไม่รู้ว่าหนูอยากเล่นลูก บาบาแค่พามาเที่ยวเฉยๆ โอเคไหม
แต่หนูอยากเล่นน้ำทะเล
อ่ะเดี๋ยวลองดูบาบากลับไปเอาเสื้อผ้าให้ไหมนะคะ เปียกกันแล้วนะคะเด็กๆ ให้บาบากลับไปเอาเสื้อผ้านะคะ
Çıkarsın pantolonunu.
อ่ะเนสถอดเสื้อผ้าเล่นเลยลูก
Pantolonu çıkar pantolonu.
ถอดกัน ครับลูก โอ้โหแล้วหนูอยากจะเล่นอะไรล่ะคะลูก
หนูอยากเล่นจริงๆ
หนูอยากเล่นจริงๆ แต่ถ้าหนูหนาวหนูทำยังไงอะลูกฮะ
Buralarda cam falan olmasın bir de ayağına bakma.
แม่หมอ อันนู้ต้องถอดอันเนี้ยปะเนี่ย
ครับ ไม่ต้องถอดแค่นั้นหนูไป
นู่นนู่นนู่นลงไปเล่นนวดเลยได้เนี่ยนะ
ได้ค่ะลูกไป
ไอ้แม่ แม่บอกว่าให้เอา
นี่นะคะ เด็กน้อยมาแบบไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะ จะมาเล่นน้ำทะเลกัน เดี๋ยวต้องมาดูนะคะ ว่าจะหนาวกันหรือเปล่า ดูนะคะ
น้ำเย็น
ก็มันเย็นนะลูก แล้วหนูลงกันทำไม ทะเล ลงทะเลเล่นน้ำครั้งแรกของเด็กๆเลยนะคะ ที่ตุรกีนะ หกปีเลยนะคะ ไม่ได้มา เย็นไหมลูก โอ้ยโอ้ยแล้ววะ น้ำเค็มสิคะ ทะเลมันก็เค็มสิคะลูก
ทะเลมีน้ำเค็มด้วยอ่ะ
อ่า ทะเลก็น้ำเค็มสิคะ
แม่แม่ครับ
ครับลูก
ทะเลมีน้ำเค็มป่ะ
เค็มนี่ไง ใครเห็นก็คงแปลกใจนะคะ คนตุรกีตอนนี้ยังไม่เล่นน้ำทะเลกันนะคะ เพราะว่ามันยังเย็น แต่เด็กๆขอเล่นแล้ว <laughs> เป็นไงลูก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ประจำที่แม่กับบาบาเคยมานะคะ ช่วงหน้าร้อนเราก็จะมานั่งเล่นกันจนประมาณสองทุ่มกว่าเลยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนทางนี้อากาศจะไม่ยังไม่ค่อยมืดมากค่ะ
Sen de girsene.
ไม่ หนาว เด็กๆลงไปได้นะคะ อากาศเย็นครับลูก ไม่เอาลูกขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวไม่สบายค่ะลูก
Oğlum bak senden başka giren var mı denize?
<laughs> ดูซิคนอื่นเขาลงกันไหมลูกไม่มีเลย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนาวลูก ไม่สบายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ลูก อ้าวทำไมล่ะ แม่ลงมายืนแล้วนะคะ มันเย็นมากเลยเด็กๆเล่นไปได้ยังไงเนี่ย หนูขึ้นได้แล้วลูก ไปเดี๋ยวบาบาไม่พามาอีกนะ
ไม่ได้
เร็วพี่เรนไม่ดื้อนะคะลูก มันหนาว
เอ๊ะพวกพี่
โอ้ยเย็นเย็นเย็นอย่างกับน้ำแข็งเลยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะความรู้สึกทะเลครั้งแรก สนุกไหมคะ
เอเวต
เอเวสนุกนะคะ ไม่หนาวเหรอคะ
สุกดี
สุขดีไม่หนาวนะคะ เด็กน้อย โอ้โห แล้วหนูดูซิคนอื่นเขาลงกันไหมคะลูก มีคนลงไหม
โยกนะจ๊ะ
อ้าว ก็อากาศมันเย็นนะคะ หนูลงไปทำไม
โยก
เมื่อกี้นะคะหลอกเด็กๆว่าเดี๋ยวจะบาบาจะพาไปสวนสนุกที่เราผ่านมานะคะ
หน้าอะไร
เดี๋ยวมาดูว่าถ้าบาบาไม่แวะแล้วเด็กๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เติมพลังเด็กน้อย
แม่ในทะเลมันมีน้ำอยู่แล้วล่ะ
ก็ทะเลก็คือน้ำไงคะลูก
ป้าป้าน่าจะมีตั้งไหน
อันนี้คือกล้วยที่ได้จากตลาดนัดมาเลยนะคะ
ปิคนิคตัวไหนล่ะ
ปิคนิคไม่ได้เอามาไงคะลูก ก็แม่ไม่รู้ว่าบาบาจะพามาทะเลนี่คะลูก ไปอันที่เมกคืออะไรลูก บาบาถามหนูว่าหนูชอบเปล่า ชอบไหมคะ
ก่อน
เดี๋ยวให้เด็กๆนั่งตากแดดกันสักพักนะคะ Sonra piknik yapacağım mı? <laughs> เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาปิคนิคกันนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก เด็กน้อยไม่ยอมฟังเลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพามาปิคนิคกันตรงนี้นะคะ มาดูว่าเราจะทำอาหารอะไรมาทานกันบ้างนะคะ
ปลาลู
แต่เบื้องต้นวันนี้ก็เหนื่อยน่าดูเลยนะคะ ตอนเด็กๆจะลงน้ำกัน นี่ค่ะน้องเอเนส ชอบขี่คอบาบาตลอดเลย
Evet, burası güzel.
ปาลงมานั่งเล่นข้างล่างลูกบาบาหนักลูก <laughs> หนาวไหมคะ ไงคะพี่แลน กลับบ้านยัง กลับบ้านปะคะ ไม่กลับ ได้ออกมาข้างนอกแล้วก็ไม่อยากกลับกันแล้วนะคะ ครับลูก เออรถตีลังกา แล้วเราก็กำลังจะกลับจากทะเลกันแล้วนะคะ
แม่
ครับลูก
แม่เอาไปข้างหนู
รอก่อนลูก
Oğlum elini sürme oralara.
นี่นะคะป๊าป๊าพากลับมาที่สวนสนุกแล้วค่ะ
ชิงช้าสวรรค์
ใช่ครับลูก อันนู้นคืออะไรคะลูก
เหมือนหลุมศพ
ไม่ใช่ค่ะลูก ตรงนู้นคือที่เติมน้ำลูก เติมน้ำเขาให้กินฟรีได้ค่ะ เอ้ย ไปแล้วนะคะเด็กน้อย เจอของเล่นถูกใจแล้วค่ะ นะ มาเล่นรถกันอีกแล้วนะคะ <laughs> นั่งด้วยนะคะ น้องอย่าหมุนอย่างนี้สิน้องกลับมาได้แซงก่อน
ไม่ได้
หนู ได้ได้ดีๆค่ะลูก เออ ไปอย่างนี้นี่อ่ะ อย่าชนอย่าเดินอย่าชนอย่าชน เออ โอ๊ยอย่าชนอย่าชน ไม่ไหว โอ้ย มึน
หนูทำเก่ง
หนูเก่งมากลูก โอ้โหเนสวนรอบไปลูก ไป
หนูเห็นไอเนี้ยมันมีไฟ
ครับลูก โอ้ย มึนลูกไป ออกไปได้เลยค่ะลูก โอ๊ย Çok kısa yaptım ya adam. โอ๊ย ไปดูกันนะคะ เด็กๆจะอยากเล่นอะไรกันอีก เดี๋ยวให้เล่นอีกอย่างเดียวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เออ ตอนนี้นะคะ เด็กน้อยมีต่อรองนะคะ ขอปาปาไปเล่นนู่น รถไฟข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเล่นอีกอย่างเดียวเราก็กลับบ้านนะคะ ได้ไหม ได้ไหมคะน้อยเนสเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่หมอ
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้หนูพาแม่ปวดหัวลูก ตอนนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นอีกอย่างเดียวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ สนุกไหมพี่แลน สนุก เดี๋ยวมาทางนี้ลูก อ่ะไปค่ะ
กลับบ้านเลย
ใช่ค่ะกลับบ้านได้ลูกดึกแล้วหิวแล้วเอาไปทางนู้นลูกเนสไปทางนู้นลูกไป
แม่
ครับ
อันนู้นมันเมียนเราอ้วกเลย
ใช่ค่ะเอาไปกลับบ้านได้แล้วค่ะไปลงไป
แต่ไม่มีใครอยากเล่นอันนู้นเลย
ใช่ครับลูกอ่ะไป อ่ะไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะ
แม่จะ
แม่เหนื่อยลูก
แม่จะดูไม่เหนื่อยเท่าไหร่
แล้วเราก็จะลาคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ ฝากอะไรคะพี่แลน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกำลังใจของเราด้วยนะ
ขอบคุณสวยๆลูก สวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีครับแม่แม่ขาจะเล่นแม่
อ่ะพี่แลนสวัสดีครับสวยๆลูก
แม่ครับแม่แม่ครับแม่แม่ครับ
บ๊ายบาย
แม่แม่ครับ
ใกล้มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อขนมปังกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายขนมปัง ซึ่งช่วงเทศกาลถือศีลอดนะคะ เขาก็จะมีขนมปังแบบพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าบาบาจะซื้อมาไหม ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูหน้าตาของขนมปัง ในช่วงถือศีลอดกันนะคะ อันนี้นะคะทางตุรกีจะเรียกว่ารามาซานพิเดค่ะ จะมีในช่วงเทศกาลถือศีลอดนะคะ ซึ่งพอตอนเย็นเนี่ยผู้คนก็จะไปซื้อกันตามร้านขนมปังเยอะเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่ากำลังทำกับข้าวให้เด็กๆกับปาปาเลย วันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ง่ายๆนะคะ ก็คือของเด็กๆจะเป็นสปาเกตตี้ไก่ แล้วก็ของปาปาจะเป็นสปาเกตตี้เนื้อค่ะ สภาพเด็กน้อยนะคะ หิวไหมคะลูก
แม่มันโดนแม่มันโดนบักหมู
อ่ะเดี๋ยวลบลูก
มันมันมันขอเนี่ยนิดนึง
ขออะไรลูกเส้นเหรอ น้ำ
อืม
หนูผสมสิลูก หนูเอาช้อนคนๆ มันก็มีน้ำลูก
ไม่เอา
หมดแล้ว คนๆ มีน้ำอยู่ลูกนะ โอ้โห น้อยเนส หิวนะคะเด็กน้อย โอ้โห หนูเบาๆ แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปของเรามาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ตลอดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ